สวัสดียามเช้าเช้าดวงอาทิตย์ขึ้น ส่องแสง สวยงามครับ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 3 มีนาคม 2566 นะครับ มาดูดวงพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงนะครับ สวยงามมากนะครับ ดวงกลม อันนี้ถ่ายจากหน้าบ้านเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel เองนะครับ มีดวงเดียวในโลกนะครับ ดวงอาทิตย์ที่กลมที่สุดในโลกนะครับ กลมบ้องเลยนะครับ <laughs> มาชมกันนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ขณะนี้เวลา 6:42 นาทีที่จังหวัดชัยภูมิ ดวงอาทิตย์ที่กลมสวยงามมากนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ Subscribe ให้เกียรติศักดิ์ พาม่วน channel เด้อครับพี่น้อง